สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ ก็คือไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนบังเอิญเจอคลิปนี้ตามฟีดหรือว่าคลิปมันเด้งขึ้นมาหรือกดเข้ามาดูนะคะ ก็ได้รับพลังงานดีๆในคลิปนี้ไปเลยนะคะ คลิปนี้กิ่งฟ้าถือว่าเป็นสัญญาณมงคลละกันนะคะ ว่าชีวิตของคุณกำลังไปสู่ ขาขึ้นนะคะ เป็นดวงขาขึ้นครั้งใหม่ใน สิบห้า วันนี้ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงขาขึ้นของคุณ หรือว่าในพลังงานดีๆของคุณนะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางดูอย่างมีสตินะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมอยู่ดีนะคะ general reading ทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Inner knowing Harmony Guidance Splendor Perseverance Belonging Ten of Pentacles Five of Pentacles Eight of Swords Ace of Wands Eight of Wands Five of Wands Knight of Swords The Hermit แสงแสงแสงของชีวิตหรือแสงสว่างของชีวิตนะคะ นี่คืออ่ะไพ่ขึ้นดีมากเดี๋ยวกันนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ขอขยับก่อนนะคะ จะได้แบบมีสเปซในการ เปิดไพ่อีกอีกแถวหนึ่ง ได้รับสิ่งที่รอคอย ภาคภูมิใจ ทางเลือกใหม่ ระเบียบวินัย สิ่งที่มีมาก ระหว่างประเทศ ต้องเลือกโอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะไพ่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย คือจะบอกว่าเป็นช่วงชีวิตของคุณที่กำลังจะดีขึ้นนะคะ แต่มันจะมีคำเตือนก่อนเป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะถามว่าหาเงินได้โอเคไหมโอเคนะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าใช้เงินเก่ง หรือบางทีอยากได้นู่นอยากได้นี่กิเลสเยอะ ฉะนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าจะมาเตือนในคลิปนี้ก็คืออะไรถ้าหามากก็คือเก็บเงินเอาไว้บ้างบางส่วนใช้ได้แหละ แต่ถ้าเรากรณีเราหามากแล้วเราใช้เยอะเราก็ต้องหาเงินให้เก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมละกัน แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราหามาได้ระดับหนึ่งและแล้วเราเองอ่ะเหมือนอยากจะเก็บเพื่อต่อยอดหรือเอาไปลงทุนทำอะไรในอนาคตอันนี้กิ่งฟ้าเห็นด้วยทำได้นะคะ เพราะว่าจริงๆช่วงนี้การเงินของคุณนะคะมันจะเข้ามาโอเคแหละมันจะดีขึ้นกว่าเดิม ต้องเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้นะคะแต่มันอาจจะมีเหตุที่ต้องใช้ตังออกไปอยู่เยอะเหมือนกันสำหรับบางท่าน แต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะไม่มีหรือเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะอ่าแต่ถามว่าถ้าเราใช้เงินแบบเกินตัวอันนี้ก็เดือดร้อนนะคะ คือมันมันแล้วแต่แต่ละบุคคลด้วย ฉะนั้นกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนว่าเออหาเงินมาให้ได้ได้ได้เยอะนะ เก็บเอาไว้บ้าง หรือว่าใช้ในเหตุที่จำเป็นดีที่สุด แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสได้รับผลประโยชน์ค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นเชิงเรื่องเงินแต่ผลประโยชน์ที่เราเอามาต่อยอดในเรื่องเงินในอนาคตได้ หรือบางคนอาจจะมีช่องทางในการทำเงิน เหมือนเจอขุมทรัพย์เนี่ยเจอแสงสว่างของชีวิตนะคะ หรือว่าได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาหรือต้องการ ถ้าสังเกตเป็นดอกทานตะวันเหมือนไพ่เดอะซัน ขึ้นมาคือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันทำให้เราดีใจหรือคุณอาจจะเลือกสิ่งต่างๆได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครยิ่งปฏิบัติธรรมหมั่นนั่งสมาธิเป็นประจำหรือหมั่นสวดมนต์หรือกระทำความดีในรูปแบบต่างๆจะบอกเลยว่าสิ่งดีๆพลังงานดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆจะทำให้เสริมในเรื่องสติปัญญามันสมองความคิดหรือว่าการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่สมควรกับในชีวิตของคุณหรือกล้าคิดจะคิดการใหญ่นะคะมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้แบบความคิดมันสมองความเก่งของเรามันแบบเพิ่มพูนไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะพระพิฆเนศขึ้นมามีพระพระตรีมูรติขึ้นมาพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะนะคะคือแบบว่าเขาเรียกว่าคุ้มครองดีมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเมตตาและรวมถึงผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะดีมากๆอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ของเราก็จะมีเหตุหลุดพ้นหรือออกไปจากชีวิตของเรานั่นเองนะคะแล้วก็มันมีคำเตือนอีกหนึ่งอย่างคือตอนนี้เนี่ยคำพูดของคุณอาจจะโดดเด่นก็จริงแต่ ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคน หมู่มากคือมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นองค์กรที่มันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันหรือมีการปรับเปลี่ยนอยู่ก็เป็นได้แต่บางคนถ้าแปลในแง่ดีคือประชุมเยอะหรือพยายามหาจุดตรงกลางให้เจอแต่ก็ขอให้คุณคิดก่อนพูดจะได้ไม่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นการโพสต์พิมพ์แชทคุยหรือเจอต่อหน้าก็ตามแต่ถ้าเราพูดสิ่งดีๆเราคิดก่อนพูดแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าเงินทองคุณจะเข้ามาจากคำพูดคำเจรจาคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการบุกลุยแล้วประสบความสำเร็จแล้วได้รับชัยชนะใครที่กำลังเรียนกำลังศึกษาช่วงนี้มีโอกาสที่จะแข่งขันในเรื่องการเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จหรืออาจจะแปลว่าติดอันดับก็ได้หรือสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่โอเคมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจเราทุกอย่างนะคะมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสมความปรารถนาตามที่เราเพียรพยายามตั้งใจแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะมันจะมีเหตุทำให้เรารู้ว่าสิ่งนี้อ๋อมันไม่ใช่สำหรับเราและมันไม่ได้เหมาะทางเดินกับเราและอ่ามันไม่ใช่เส้นทางของเราบางคนอาจจะบอกว่าเออพยายามให้ตายแล้วก็มันมันก็ทำไม่ได้ไม่เป็นไรมันอาจจะแปลว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่สำหรับเรามันอาจจะมีสิ่งอื่นหรือพรสวรรค์อื่นที่เหมาะสมกับเราฉะนั้นอย่าโทษตัวเองกิ่งฟ้าก็มองว่ากิ่งฟ้าก็ยังเจอนะบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยพยายามเต็มที่แล้วแต่มันไม่ใช่ของเราอะบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างเขาบางคนบอกว่ามันต้องอยู่ที่โชคช่วยด้วยแต่กิ่งฟ้ามองว่ามันอยู่ที่จังหวะชีวิตแล้วก็อยู่ที่เขาเรียกว่าบุญและกรรมและวาสนาด้วยอีกส่วนหนึ่งอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณเนาะอ่าแต่บางสิ่งบางอย่างกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าต้องปิดหูปิดตาบ้างในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่าสมมติเราไม่ชอบทำงานกับคนคนนี้เลยแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเราต้องทำอะเราต้องมีความ professional แต่เราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขางานคืองานจบคือจบแค่นั้นเองมันเป็นลักษณะของการปิดหูปิดตากับบางเรื่องที่หรือว่าปล่อยวางกับบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องเอามาลกสมองหรือลกภายในใจของเรานะคะอย่าเก็บมาเป็นขยะโยนทิ้งมันไปซะเพราะไพ่เขาจะขึ้นเตือนชัดมากเลยว่าบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบางสิ่งบางอย่างถ้าเรามองว่าเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขหรือว่าเป็นสิ่งที่เออมันผิดจริงๆเราต้องตักเตือนเราต้องบอกนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องทำเนาะแต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าอันไหนที่มันแบบเหนือเกินความควบคุมหรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราไม่ชอบคนเดียวบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปิดหูปิดตาบ้างเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้คุณเองจะได้แสดงศักยภาพแสดงฝีมือมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นการปล่อยของคือแสดงฝีมือแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นหรือว่าอาจจะมีคนเล็งเห็นในเรื่องความสามารถของเรามากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ขอให้คุณเอ่อ เขาเรียกว่าไพ่ขึ้นระเบียบวินัยเนาะทำตาม แผนที่เราวางแล้วก็มีความเป๊ะหรือว่า เอ่ออย่างเช่นมีระเบียบวินัยกับตัวเองอย่างเช่นสมมติเปรียบเปรยสมมติเราอยากมีรูปร่างที่ดีอ่าบางคนอาจจะต้องไปวิ่งออกกำลังกายตอนตีห้าทุกวันติดต่อกันหลากหลายเดือนนี่คือระเบียบวินัยหรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานมากๆมันแปลว่าอะไรต้องขยันหมั่นเพียรทำให้เป๊ะพยายามให้ผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากเกินไปทำเท่าที่เราไหวอยู่ดีนะแต่มันเหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรให้สำเร็จอะมันเหมือนกับต้องต้องเพียรพยายามต้องทำให้ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดหรือถ้าผิดพลาดแล้วเอามาปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะและไพ่ขึ้นฟื้นฟูดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นเป็นดวงที่เรียกว่าพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะถ้าใครที่มากองนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสเจองานที่ใช่อาจจะมีโอกาสได้เจอคู่บุญคู่บารมีหรืออาจจะเจอสถานที่ที่รู้สึกว่าใช่สำหรับเราหรือว่าอาจจะเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมาะสมสำหรับเราก็เป็นได้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานที่หรืองานหรือที่เรียนก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะถ้าใครที่คิดจะไปเรียนไปทำงานหรือว่าไปผ่อนพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศช่วงนี้ไปได้เลยช่วงนี้ดีมากๆถ้าอะไรที่เกี่ยวเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษอ่าหรือว่าใครจะแบบว่าเรียนภาษาเพิ่มเติมทำได้หมดเลยนะคะอ่าแต่ช่วงนี้คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่อาจจะแปลว่า ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราหรือครอบครัวหรือว่าหรือกับบุตรกับลูกก็ได้เป็นได้หมดเลยหรือว่ากับบริษัทของเราหรือสถานที่ทำงานหรือเพื่อชีวิตของเราให้ดีที่ยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นมันมี choice มี option มีทางเลือกที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆคุณอาจจะเจอช่วงเวลาสำคัญในช่วงนี้เป็นช่วงที่รู้สึกว่าต้องจดจำเอาไว้นะคะช่วงนี้เวลาเราทำบุญอะไรก็ตามแต่หมั่นแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราคนที่มีพระคุณ แล้วก็ให้กับครูบาอาจารย์นะคะรวมถึงให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยต้องแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะจะทำให้คุณราบรื่นราบเรียบนะคะถ้าแนะนำเลยทำบุญถวายสังฆทานทำบุญตักบาตรตอนเช้าหรือถวายเพลก็ได้อ่าถัดไปบางคนบอกว่าอยากทำอย่างอื่นนะคะทำยังไงแนะนำว่าให้เป็นการซื้อของเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปบริจาคพวกโรงพยาบาลนะคะที่เป็นผู้ป่วยยากไร้ที่ติดเตียงนะคะอ่าหรือว่าในกรณีอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟของวัด หรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวก พวกข้าวของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะอ่าอย่างเช่น เสื้อผ้าที่เป็นสภาพนางฟ้าสภาพดีๆอยู่เป็นเสื้อผ้ามือสองเนี้ยเรานำไปบริจาคก็ได้จะยิ่งดีต่อตัวเราทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำแล้วก็กรวดน้ำตามที่กิ่งฟ้าบอกแผ่เมตตาตามที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกไปแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะอ่าช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นพลังงานจริงขึ้นการ active นะการผลักดันตัวเองการทำอะไรเพื่อตัวเองทำเพื่ออนาคตดีมากๆฉะนั้น active ให้เต็มที่จะไม่เสียแรงเปล่าเลยนะคะทำเลยและไพ่ขึ้นสวรรค์สรรสร้างคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นคุณเองอาจจะมีพรสวรรค์คุณอาจจะค้นพบในบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยเราทำไม่ได้แต่จริงๆเราอาจจะทำได้หรืออาจจะค้นพบ เส้นทางชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นเป็นเส้นทางขาขึ้นตามพลังงานของหัวข้อวันนี้เลยนะคะแล้วช่วงนี้นะคะอย่าทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหมายถึงว่าอะไรคำพูดของเราอะใช้ไปในทางที่เป็นมงคลดีกว่าอย่าไปพูดอ่ะขอโทษนะคะที่ต้องพูดคำนี้อย่าไปพูดจาพล่อยๆพูดจาไม่ดีพูดจาแบบเขาเรียกว่าไม่คิดก่อนพูดอะค่ะหรือไปทักอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากับคนอื่นอะไรเงี้ยอย่าหาทำนะคะบางสิ่งบางอย่างคิดได้ พูดในใจได้แต่อย่าเอาออกมาถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นหรือว่าทำให้สิ่งต่างๆหรือบรรยากาศรอบข้างมันแย่ลงไปนะคะอืม แล้วไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์บางคนอาจจะแปลว่าทำงานหรือทำธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกับครอบครัวหรือกับคนรักช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะหรือว่าช่วยกันทำมาหากินดีหรือบางคนอาจจะแปลว่าทำต่างคนต่างทำงานแหละแต่พยายามที่จะสร้างอนาคตร่วมกันก็ดีนะคะบางคนอาจจะมีแพลนที่จะอยู่ร่วมกันทำอะไรร่วมกันหรืออาจจะแปลว่าแต่งงานมั่นหมายก็เป็นเป็นได้นะคะถ้าเป็นเช่นนั้นกิ่งฟ้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะอ่าแล้วก็นะคะสุดท้ายนี้นะคะกิ่งฟ้าจะบอกว่าอย่า คือระวังในเรื่องของเรื่องสุขภาพอะค่ะคือหมั่นดูแลสุขภาพกายและใจให้เยอะขึ้นนิดนึงนะระวังพวกแมลงสัตว์กัดต่อยระวังพวกสัตว์มีพิษนิดนึงในช่วงนี้แล้วก็ระวังในเรื่องพวก เขาเรียกว่าภูมิแพ้อากาศหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะหรือพักผ่อนไม่เพียงพอต่างๆระวังนิดนึงนะบางทีทำให้ภูมิเราตกได้นะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะเจอในสิ่งที่ถูกใจหรือสิ่งที่รู้สึกว่าเราเลือกมาแล้วถูกใจหรือสิ่งที่สมความปรารถนาหรือได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยก็เป็นได้นะคะอืม แล้วก็สุดท้ายนี้กิ่งฟ้าอยากให้คุณนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ ห้าถึงเก้า นาทีจะดีมากๆนะคะเนี่ยถ้าคุณทำสมาธิหมั่นนั่งสมาธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอย่างแน่นอนนะคะโอกาสใหม่ๆของคุณจะเข้ามาแน่นอนชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีอย่างยิ่งนะคะขอให้คุณที่มาดูกองนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ชีวิตของคุณเป็นชีวิตที่ขาขึ้นอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนตามพลังงานไพ่ขอให้เรามาระวังเอาไว้แต่เพียงเท่านั้นนะคะแต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วเก็บเป็นกำลังใจนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ